ประเมศบุญชัยนะครับที่รับบทบาทหน้าที่ในการเขียน บทถวายพระพรด้วยบทโขนด้วยความพิเศษปีนี้โขนแต่ละตอนที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของสิ่งที่คนดูเนี่ยจะได้อะไรกลับไปนอกจากความงดงาม ความสนุกสนานเพลงที่ไพเราะแล้วคุณได้คุณธรรม ที่ถ่ายทอดออกมาจากการแสดงอะไรบ้าง อย่างคราวนี้หนึ่งคุณธรรมที่ได้ก็คือเรื่องของความสามัคคี สามัคคีในหมู่ญาติคุณธรรมในเรื่องของความเสียสละ เสียสละของตัวเองอย่างกุมภกรรณนี้เขาเสียสละเขารู้ทั้งรู้ว่าเขาเนี่ยมาเข้ากับคนผิดคือทศกัณฐ์แต่เขาเสียสละเพราะเขาอยู่ในหมู่ญาติของเขาเขาจะตัดญาติก็ไม่ได้ก็เลยเอามาลบ แล้วเมื่อเขาลบแล้วเขาแพ้ เขาก็รู้จักการขอโทษขออภัยพระรามเขาให้อภัย เขาก็เลยได้กลับคืนขึ้นสู่สวรรค์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณธรรมต่างๆเหล่านี้ มันสอดแทรกอยู่ในเรื่องของการแสดงในนาฏศิลป์ไทยไม่ว่าโขนละครอะไรต่างๆเนี่ยมากมายก่ายกองเพียงแต่ว่าจะดึงมาจุดไหนแต่คราวนี้เราดึงจุดอันนี้มา หนึ่งความสามัคคีสองความเสียสละการให้อภัยซึ่งกันและกันครับ